วันนี้ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 AICADEMY CAST ตอนที่ 5 High Tech High Touch High Trust เทคโนโลยีล้ำสมัย ได้ใจลูกค้า น่าไว้วางใจ High Tech High Touch High Trust เป็นหัวใจของธุรกิจในโลกปัจจุบัน ท่านที่รักครับ High Tech เทคโนโลยีเปิดโอกาสให้เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในอดีต ให้เป็นไปได้ในวันนี้ เราสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิผล จากที่ใดก็ได้ เมื่อไรก็ได้ เทคโนโลยีจึงช่วยขยายธุรกิจ และขยายการบริการลูกค้าให้ดีขึ้นได้ ทุกคนทุกที่ทุกเวลา เทคโนโลยีล้ำสมัยช่วยตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น และให้บริการเหนือความคาดหมายแก่ลูกค้าได้ นั่นคือการสร้างประสบการณ์ลูกค้าที่ดีกว่า High Touch ลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าต้องการสัมผัสที่ใส่ใจ ไม่ใช่แบบผู้ซื้อกับผู้ขาย แต่เป็นแบบเพื่อนที่ใกล้ชิดสนิทใจ ลูกค้าต้องการทำธุรกิจกับคนที่เข้าใจ และเห็นความสำคัญในตัวเขา ลูกค้าต้องการคนที่ให้ความรู้และแก้ปัญหาของเขาได้ ลูกค้าต้องการคนที่เขาติดต่อได้ และเป็นฝ่ายติดต่อเขาอยู่เสมอ สัมผัสที่ใส่ใจแบบ High Touch มีข้อจำกัดถ้าไม่ใช้เทคโนโลยี ธุรกิจยุคใหม่จึงต้องใช้ High Tech สร้าง High Touch ให้ลูกค้าสัมผัสได้ High Trust ความไว้วางใจอย่างสูง เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสัมพันธภาพที่ไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกค้า เราอาจใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีเพื่อความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล แต่ต้องให้เวลากับสัมพันธภาพและความไว้วางใจจากลูกค้า ประโยชน์ของไฮเทคคือ มาก เร็ว ดี มีประสิทธิภาพ High Touch ให้สัมผัสและสร้างประสบการณ์ที่ดี High Trust คือความสำเร็จของธุรกิจที่เติบโตและยั่งยืน หัวใจของธุรกิจในโลกปัจจุบัน คือ High Tech High Touch High Trust เทคโนโลยีล้ำสมัย ได้ใจลูกค้า น่าไว้วางใจ